รู้ไหมครับ เมืองพิมายในนครราชสีมา เคยเป็นเมืองสำคัญของอาณาจักรขอมในสมัยโบราณ โดยเฉพาะในยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรขอม พระองค์ทรงสร้างถนนหลวงเชื่อมจากเมืองหลวงพระนครมาถึงพิมายโดยตรง ระหว่างทางมีทั้งโรงพยาบาล ศาลาที่พักคนเดินทาง และวัดพุทธ พิมายที่เคยเป็นเมืองพราหมณ์ ก็เริ่มเปลี่ยนเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาในลัทธิมหายาน มีการบูรณะปราสาทหินพิมาย และประดับด้วยลวดลายพระโพธิสัตว์ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่เพื่อศาสนา แต่เพื่อรวมใจผู้คนและสร้างความมั่นคงให้บ้านเมือง เมืองพิมายจึงไม่ใช่แค่เมืองโบราณธรรมดา แต่นี่คือเมืองยุทธศาสตร์ของพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด ที่เราควรภาคภูมิใจ